การเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจและเทคโนโลยี ล้วนส่งผลต่อพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนในประเทศ ทำให้ทุกวันนี้เราพบว่าความเจ็บป่วยที่นำไปสู่การเสียชีวิต มักเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรม พยาธิสภาพทางสังคม และสิ่งแวดล้อม ที่เป็นตัวบ่อนทำลายสุขภาพของประชาชน ซึ่งโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เป็นหนึ่งในนั้น ในขณะที่ปัจจุบันมีการเสพติดรูปแบบใหม่ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น นั่นคือ ติดเซ็กส์ และโซเชียลมีเดีย ทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ สังคมและเศรษฐกิจตามมาเช่นเดียวกัน โรคเหล่านี้ไม่สามารถรักษาโดยการใช้ยาหรือวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่จะต้องอาศัยบุคคล ครอบครัว รวมทั้งชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข จึงเป็นโอกาสและความท้าทายที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการจัดการสุขภาพของตนเอง เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ตามแนวทาง Lifestyle Medicine ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การกิน เน้นกินในปริมาณที่เหมาะสม สะอาด ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ และกินอย่างมีความสุข สอง มีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสม ด้วยการสร้างความยืดหยุ่น และความแข็งแรงให้กับโครงสร้างทางร่างกาย สาม การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ เพราะกว่าหนึ่งในสามของชีวิตคือการนอน ซึ่งเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ละเลย และไม่ให้ความสำคัญมากเท่าที่ควร สี่ การควบคุมความเครียด และการจัดการด้านอารมณ์ มีสติรับมือกับความเครียด และความวิตกกังวลที่อาจเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงสารหรือวัตถุที่เป็นอันตราย ทั้งการดื่มสุรา สูบบุหรี่ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องของวัฒนธรรม และการเข้าสังคม ทว่าเราควรดื่มแต่พอดีเพื่อสุขภาพของตนเองในอนาคต หก การปฏิสัมพันธ์ทางสังคม หรือการเชื่อมโยงกับสังคม นับเป็นหัวใจสำคัญเนื่องจากบางคนไม่มีทักษะการเข้าสังคม แต่บางคนมีการปรับตัวที่ดี โดยสามารถทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า ด้วยการเป็นจิตอาสาในองค์กรต่างๆ ดังนั้น Lifestyle Medicine ที่สอดรับกับเทรนด์ของโลก จึงไม่ได้ส่งเสริมให้ผู้คนมีสุขภาพที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีอายุที่ยืนยาวอีกด้วย หรือที่เรียกว่าสุขภาวะที่ดี หรือ well-being นั่นคือ ทำอย่างไรให้อยู่กับโรคที่เป็นอย่างมีความสุข โดยทุกคนสามารถออกแบบกิจกรรมทางกาย การกินอาหาร การนอนหลับ การจัดการทางอารมณ์ หรือการใช้ประสาทสัมผัส ตลอดจนการไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเฉพาะบุคคล หรือ personal life ที่มีความสำคัญมาก อย่างไรก็ตาม การป้องกันจะไม่เกิดผลดี ถ้าขาดการมีส่วนร่วมจากทั้งตัวเอง และผู้ให้คำแนะนำ ผู้ให้คำปรึกษา ผู้ให้บริการ ผู้ผลักดัน และผู้สนับสนุนจากทั้งครอบครัวและชุมชนต่างๆ ที่สำคัญ Lifestyle Medicine สามารถปรับใช้กับผู้คนทุกระดับ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล ก็จะมี Lifestyle Medicine แบบหนึ่ง และจะมี Well-being ในระดับหนึ่ง แต่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับบริบททางสังคมด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่กรมอนามัยพยายามขับเคลื่อนทุกๆคน ให้มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลแบบ Lifestyle Medicine อย่างครอบคลุมและทั่วถึง เพื่อสร้าง Well-being ทั้งสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดี ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน